ฟงเฟย Channel เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลแอสเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
แล้วนี้เรามานอนโรงแรมกันใช่ไหม มาเปลี่ยนที่นอนนะนอนบ้านเบื่อแล้วใช่ไหม มากันครบทีมเลยไหนเฟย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 มาเปล่า
มา
ยกมือขึ้น เย้ มามะยกมือขึ้นเย้ ไปงั้นเราไปดูห้องกันครับไป3101ไปทางไหนพง
สามนู้นหมามาจะไปแล้วทางนู้น
3101เลี้ยวซ้าย
โอเค
เอ้นี่ห้องหน้าซ้ายมือนี่นะครับก่อนที่เราจะเข้าห้องเขาก็จะมีการติดสติกเกอร์อย่างนี้ไว้ว่าห้องนี้ cleaning แล้วเรียบร้อยปลอดภัยชัวร์เข้าห้องได้ติดตรงนี้ เปิดได้ครับโอเค
ว้า
ว้าว
มาห้องน้ำยาวมาก แล้วก็มี อู้ ในมามี shower ด้วย
มีอ่างอาบน้ำด้วยเฟยเฟยชอบแน่ๆเลยเฟยเฟยกับฟงฟงชอบแน่ๆเลยไหนคืนนี้ใครจะเล่นน้ำบ้างใครจะแช่น้ำยกมือขึ้น เย้ไปแล้วไหนพาไปทัวร์ห้องหน่อยสิ
โอ้
โอ้
น่ามากเลย ข้างใน ป๊าป๊ามีตู้เย็นด้วย
โอ้ป้ารู้แล้วคืนนี้ป้าจะได้นอนที่ไหน
ไหน
ที่โซฟานี่แหละ ห้องไม่มีระเบียงนะครับ
เอ๊ะหมามาจำได้ว่า
เป็นวิวสยามพารากอนนี่เองนี่ข้างหน้านี่คือสยามพารากอน
ป้าไฟเฟยหายอีกแล้วท่าทางจะไปเฝ้าอ่างอาบน้ำ
เฟยเฟยหายเหรอ เฟยเฟยหายไปไหน
เข้าไปเฝ้าอ่างอาบน้ำแล้ว
เฟยเฟยหายไปไหน
คืนนี้ไฟเฟยต้องนอนในอ่างอาบน้ำแน่ๆเลย
<laughs> ติดใจอ่างอาบน้ำเหรอลูกสวยไหมวิวสวยไหม
31นี่สูงมากเลยนะ
วิวสวยไหมคะ
สวยมากครับ ว้าว สวย
สวยมากไหม
สวยมาก อาบน้ำพยากไปอาบน้ำ
เฟยอยากอาบน้ำเหรอลูก
อยากไป อาบน้ำ
แต่ตอนนี้มันเพิ่งจะแค่6 โมงเองนะ
อยากไปอาบน้ำ
อยากอาบน้ำเหรอไหนทำท่าน่ารักก่อน
อยากไปอาบน้ำแม่
โอ้โหข้างล่างมีสวนสนุกด้วยไปสวนสนุกดีกว่า
อยาก ไปเล่นหนุกมาก
ไปเล่นสวนสนุกดีกว่าไปฟงเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนกัน
ไป เดินเที่ยว
เดินเล่นเซ็นทรัลเวิลด์ข้อดีของโรงแรมนี้ก็คือเราอยู่ติดห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยเดินห้างได้ตลอดเวลาจนถึงห้างปิดเลยแล้วก็ติดกับสยามด้วยพร้อมเที่ยวไหมครับเฟยเฟย
เที่ยวอำเจ้าครับ
ไป
ด้วย
เฟยดูอะไรอยู่ลูก
วันเสาร์
ไดโนเสาร์เหรออยู่ไหน
ตรงนั้น
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
ทอยอาร์สาขานี้ของเล่นอลังการกว่าไอคอนสยามอีก
กลัวไหม
ไม่กลัว
ตัวใหญ่ไหม
Okay.
ตัวใหญ่
ใหญ่มากเลย
แล้วมากกว่า
โอ้โห ได้ของกลับมาเต็มเลย อันนี้เสบียงคืนนี้
ถือน้ำกันดีๆนะคะ อย่าให้ตกนะคะ
ไปเข้ากลับห้องแล้วกลับบ้านกลับห้อง อร่อยมากเลยฟง
ไล่ไข่ด้วย ไข่ด้วย อร่อย อร่อยมาก
มีเบคอนแล้วก็มี poached egg ราดกับซอสเบเนดิกต์ไข่เจียวอินเดียกาแฟน่ากินจังเลย กิจกรรมยามเช้าหลังกินข้าวของสองสี่พี่น้อง
บ้านไม่มีผี